ับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขสุขคนเนาะมาว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งหน้าหรือต่างประเทศกันยินดีตอนนับประสูสองคำว่าเสน่หวเลยมาบกบว่ามาเจอกับคำวาาเมื่อนี้เนาะคำวานก็บมะอย่งางหยินสภาพนาะบรรยากาศดีนาดได้หนี่พี่น้อง ป่ากับอาสิมือแน่นอ่บรแจกเนาะพี่น้องเนาะเป็นหรอันนี้ลาจจะเป็นหลอกไฟเนาะพี่น้องเนาะนี่หลอกคนมาเที่ยวกันร้ายอยู่ได้พี่น้องปากับเหมือนแน่นอ่ค่ะวาวบรแจกกต้องข้อถดข้อไฝ่ขอแม่พี่น้องกันรถสูบสูบคนเด้อบรรยากาศนาะพี่น้องเนาะก็มันเย็นสบาย เดิมหม้อบางแค่เด้อ ah นี ah ome, ่พี่น้องเด้อว้าบรรยากาศอ๋ออะไรก็สีแหลืนงในน้องพี่น้องเนาะเนี้ยข้ากับจิเข้าไปข้างในไอ้น้องพี่น้องเนาะถ้าหมายกับจิไปถ่ายบรรยากาศอยู่ข้างในให้พ่อแม่พี่น้องเกาเบิ่งเด้อ ไครที่เขามาส่วคลิปนี้เดี้ยว็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเขามาเนาะเดี๋ยวเป็นกำลังใจเข้ามาเดี๋ยวทำคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่ามทยอยเข้ามากดติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวนอกพี่น้องเนาะกาของุนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าเอฟซีก็ประสบควสุขที่เข,าาข้ามากดติดตามส่งเข้ามาดึงคลิปนะครับอา,าตั้งแต่ต้นจุกทุกแตก็พวกขามกุศลนะเดี๋ยพี่นอ้องเด้อ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะแต่ได้ยินเสียงคำ่าดเกาคอยก็ต้องขอถุกขอไข่ของแม่พี่น้องเป็นประสุการณสุดเนาะถ้าเขามาได้ห่างเลยฮะเสียวแห้งกับอะไรก็เกลี้ยงใจพี่น้องเนาะการให้พระมันง่ายไปนักแต่การคำ่าก็บเบาไปนักเนาะก็อาจสิได้ยินเสียงคอยคำบาดกับท้ายบรรยากาศไปเรื่อยๆให้ของแม่พี่น้องเข้าเบิ่งเด้อ อย่าลืมเดอ้อเขามาส้มคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สมิงกันขเขามาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำว่ะและทำคลิปต่อไปเด้อพี่นอ้องเดอ้อบรรยากาศดีได้พี่นอ้องเย็นสบายเนาะต้นกระไล่หนองบัวหยางเที่ยวหา ทางเรือมอวางแค่พี่น้องเนาะสะโอบดีเนาะคนกันไรคมนมรรยาลิศถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเข้าเบองเนาะสำรางเลย làng vừa khai sửa phá nó phải nó nó nhờ không bài các cái cưỡng bay bồn nhang độc đỏ nó nhang độc đỏ các cái thai hay vô miệng cái nó hoa bừng ơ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  nó ơ nó nó ơ ơ nó, ơ nó ơ nó ơ nó nó, nó. ส่งต pues ่อสิ่งสืบสานแบบนี้หรือกิจกรรมพิธแบบนี้ให้กับทุกท่านในส่นเช่นนี้และนอกจากคนนี้นะคะจะได้ร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญต่างสิ่งเลยคุยน่าจะเจอเกิดเป็นขอกรรมของผู้พิพากษาค่ะวันที่14สิงหาคมเราจะมีวงดนตรีสุดพิเศษค่ะเป็นเสืปีนดูโอผู้หญิงที่จะลุกขึ้นมาเปล่งประกายในแบบของตัวเองกับวงลานดอกไม้นั่นเองไม่แน่ใจว่าท่านไหนเนี่ยฟังเพลงของเขาหรือว่าเป็นแฟนคลับหรือว่า รพตันี้ี่จะได้พลังมหัศจรเต็มชี่แน่นอนยังไงสายค่ะวันที่12สีคศ2568เรื่องรวกาวับวรรแห่งชาติค่ะเราจะมีการกิจกรรมนะคะกับการประกวด XG and s i s Logo a l e n นโค่ะตัวนี้จะเป็นการประกวด2รุ่นด้วยกันอย่างรุ่นแรกจะเป็นเยาวชนค่ะก็จะมีแบ่งแยกอีกนะะค อายุ15ปีแสวยก็เริ่มมาถ่ายบรรยากาศให้อมเมรพี่น้องครับเบิเนาะส่วนอีกึงการประกวดอนนี้มจะใส่ยุดขิดไปก่อนด้อยพี่น้องเนาะไปต่อกันอีกพี่น้องเนาะคือรองเทาค่ะมาพี่น้องมาต่อกันอีกเรื่อหลังจากคําามาเลยหยุดขีบไปนอะพี่น้องเนาะไปบรรยากาศไปเรื่อยๆให้พอมมีพี่น้องครับเบิรงนเนาะถึงวันไดเดือนก็เด้อพี่น้องเด้อถึงไปซันบนเนาะ ไปเลยไปสันบนเลยผมไปถ่ายบรรยากาศดูของบนก็วิสิมี่ยังเนี่ข้ามบ่าอยู่มุ้สูงนด้อยู่เนาะเห็นมาสันบนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อถามว่าบอดี้มาเที่ยวเนาะกำมะบ่งในคลิปนี้เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อค่าบ่ายจะมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องครับบ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศมาสั่นบนสูงสุดสูงสุดอะไรพี่น้องสั่นบนสุดแหละไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อาพาโบนิ่งกระต่องพอถูพขอไพยพ่อแม่พี่น้องกันเบอดสุขสุขพนเด้อบรรยากาศเนาะค้นรายดีไดยพี่น้องนี่เป็นโซนอาหารเนาะส่วนมาสันบนเป็นแบบรลาดอาหารโซนรลาดอาหารเราพี่น้องเนาะ บรรยากาศให้พอ่อแม่พี่น้องเัาเบิง่งไปเรื่อดเดือดเด้อสุดมาวันนี้จะส่วนอาหารนะเนาะ เด๋อๆเนาะพี่น้องเนาะคนเป็นมาเถี่ยวกขนาดได้นาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็ใหญ่ขนาดได้นี่ใหญ่ขนาดได้อ๋อบุญสันสุดเนาะไปบุญสันสุดนี่บอกพี่น้องสันสุดเนาะไปขึ้นทางคนนั้น ข้างนีกทางโลกน่าจะขึ้นยุคกลางกูสัตว์นีกยังบนึ่ท่านี่สุด,ด,ด,สเ,เ,ดสเดาาเออเ้อพี่น้องเด้อบอกมุมสูงเลยอู้เฮ้ยงามขนาดพองอัจฉริย์ลางเยวเข้า่ากระสีรุไปสัตว์ลางเอาไปทายให้พ่่อแมพี่น้องเราเบิ่งน่าจะสันส้นสั้นสีเนาะ เออประโดิขอขึืนสั้นบนฐาเด้อะไอพี่น้องเดินไปได้เอยเนาะมันอากาศราบนนี้บอสัาเจนพอขอทุกขอไพ่พอแม่พี่น้องกันประสบความสุขบันเ้ยข้ามว่ากับบอลในมาฮาน่าได้พี่น้อง ไม่มากหลายปีครับเพราะว่ามันปิดปั๊บปุุงเนาะทำงายก็ได้บไม่มากนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยเนะาะทำงานจากเก็บมาสันบนมาสันล่างเนาะมุมสูงเลยนี่ มันป <frog papa. S 1> mm ัญหญ่เองเด้อพี่น้องเด้อรองฝ่าไม่บอกพี่น้องไปไปเรื่อเๆื่อน้องพี่น้องนา ทำได้เหรพี่น้องไม่บอกมันเห็ดใหม่เนาะนี่เป็นโซนอาหารบาร์ดว่าคลองอินมาะพี่น้องเนาะเป็นเห็ดใหม่นูมสูงนะใช่บรรยากาศดีด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ ขึ้นมาซันบนนี่ก็อาร์ิเมอร์ในเรื่องพี่น้องเด้อโมแจกบันไดเนาะย่างคณะนี่ย่างไปลมละก่อนบ่ฤทธิ์ทีเขาไป็นไ

ะพี่น้องต่อกันอีเด้อพี่น้องเด้อหลังจากคำว่าอายุชีพไปน้องเมื่อกี้เนาะสิมาทาัทไทยบรรยากาศไทยคอามเนี่ยพี่น้องเอาเบิง่งต่อเนาะงบสูงงบจูงเห็นบ่พี่น้อง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไปบรรยากาศให้พร้อมเนี่พี่น้องครับเบิ่งไปเรื่อยๆก็ปุุงใหม่เนาะพี่น้องเนาะไปสั่นนี่ไป bọn này cân là thì nó ngọc nó xuân nặng nịp ốc kín nó dưỡng nó ngọc lạc ở hiệp kẹt dạ cả bi số đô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  số บรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อพี่นอ้องเด้อมาเจอทางการเลยเนานะเนี่ยคำว่าก็สิได,ด้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่นอ้องเด้อการคำว่าทำพิพาทกับกองขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบ็ดสุขสุกนะคนเนาะคลิปนี้เนาะ คำว่า,าดการบุญยังไรสิตอบแทนพ่อแม่พี่น้องด้วยเย็บซีกับเบอร์สุขสูขส่คมีแต่ขอบคุณและะ้วการไวยพรอมไว้ใจให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้เมแข็งร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเนาะอย่าเจ็บอย่าจนป่าธนาสิ่งใดก็หัวขอให้สขขมความฝ่าธนาเด้อพี่น้องเด้อ ที่เขามาส่งคลิปนี้เด็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเขามาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจใข้ามวัดได้ทำคลิปต่อไปเนาะข้ามไหวกันสิเขาไปอ่านไปต่อคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้อคนเบอร์สุขุมสุขพนเนาะข้ามไาวกันสิไรจูคลิปไปแล้วกันสิครับข้ามมาสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อคนเบอร์สุขุมสุขพนเนาะ